รีโวตอนเดียวรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้ลูกค้าอยากได้ตู้ทึบอยากได้เพลาลอย อยากได้คอกอยากได้แบบไหนแจ้งเนเน่เข้ามาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเนเน่อายุน้อยร้อยโลนะคะ วันนี้เนเน่อยู่กับ Toyota Revo รถปี สองพันสิบเจ็ด นะ สีดำนะคะ เอ้ย สีขาว <laughs> คันนี้นะเป็นรถสีขาวนะคะ กระจังหน้าสีดำนะ ดันโลโก้นะคะที่เป็นโครเมียมขึ้นมาแบบนี้เลย เดี๋ยวเนเน่จะพาเดินดูรอบคันนะคะ ว่าคันนี้สวยขนาดไหน ให้ดูที่แวะที่ตาไฟกันก่อนเลย ตาไฟใสๆสวยๆแบบนี้นะลูกค้า หลอดไฟแบบฮาโลเจนนะคะ โคมไฟแบบ multi-reflector จ้ะ กระจายแสงสุดๆเลย มาดูที่ด้านข้างค่ะ คันนี้นะคะเป็นล้อกระทะนะคะ เดิมจากโรงงานนะลูกค้านะ ทั้งล้อหน้าและล้อหลังเลยนะคะ ยางเดี๋ยวเนเน่เปลี่ยนให้ใหม่เนาะ เพราะว่าคันนี้เพิ่งเข้ามานะคะ มา คันนี้นะจ๊ะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่ด้านข้างค่ะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีดำตัดกับสีของตัวรถที่เป็นสีขาวแบบนี้นะ คันนี้ที่จับที่เปิดนะคะ เป็นสีดำนะ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้ บอกเลยว่ารถสวยกริบแน่นอนนะคะ ฟิล์มเฟิร์มเนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะคะ อ่ะ ให้ดูภายในกันสักนิดหนึ่ง ด้านในเดี๋ยวสปาให้นะคะ ดูดฝุ่นให้ซักเบาะให้นะคะ สปาภายในให้ทั้งหมดนะคะ คันนี้จะได้เป็นพวงมาลัย power นะคะ แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์กระปุก ห้า speed นะคะ อ่ะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ อยากได้เป็นตู้ทึบหรือว่าอยากได้เป็นคอกนะคะ แจ้งเข้ามาเดี๋ยวเนเน่ใส่ให้นะคะ จัดให้เลย ด้านหลังนะจ๊ะนี่เลย Hilux Revo นะคะ ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะลูกค้ากันชงกันชนท้ายมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้านะจ๊ะ ไม่ว่าจะใส่คอกใส่ตู้ทึบนะคะ เนเน่ใส่ให้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะ และลงเล่มจดทะเบียนให้ด้วยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องมาทำอะไรเพิ่มเติมเองนะคะ ไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมออกจากร้านไปก็คือพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ เดี๋ยวเนเน่จะพาไปดูที่ห้องเครื่องค่ะว่าห้องเครื่องนะคะเป็นยังไงบ้าง คันนี้นะคะ เดี๋ยวเนเน่สปาห้องเครื่องให้เลยอันดับแรกนะคะ คันหน้าเดิมค่ะ ไม่บิดไม่โค้งไม่งอนะคะ แล้วก็นี่นะ ห้องเครื่องแห้งสนิทไม่มีไหลไม่มีเยิ้มนะ ถ้าไม่มีฝุ่นเนี่ยจะเห็นเลยว่าพวกรอยชอล์กนะคะ อยู่ครบหมดนั่นก็คือสภาพรถเดิมๆนะคะ และตัวนี้เดี๋ยวเนเน่เปลี่ยนตัวกรองอากาศให้ ของเหลวภายในเครื่องเปลี่ยนให้หมดนะคะ แบตเตอรี่ดูแลให้อย่างดีจากลูกค้า และคันนี้นะคะ เนเน่จะขายให้ราคาแบบเบาๆเลยค่ะ คันนี้นะคะ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะ ราคาแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรงก่อน ในราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนี้นะคะ เนเน่ลงเล่มจดทะเบียนให้แล้วเรียบร้อยนะคะ รวมไปถึงลูกค้าอยากได้คอกหรือตู้ทึบตู้ทึบเนี่ยเอาไปฟรีเลยนะคะ ยางก็ฟรีให้สี่เส้น ติดฟิล์มให้ใหม่ด้วยรอบคันนะคะ อยากได้รีบทักมา ย้ำว่าลงเล่มจดทะเบียนให้เลยนะ ลูกค้าออกไปใช้งานได้เลยนะคะ วันนี้เนเน่ขอตัวลาไปก่อนค่ะ คิดถึงรถมือสองให้คิดถึงเนเน่นะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เนเน่ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ